The Loyal Pin Photocard
ได้ข่าวว่าวันนี้ถูกท่านอาปัดลงโทษให้คัดตำราทั้งวัน คงได้ความรู้มามากโหสินะ
มากโขเลยเพคะ
จริงหรือแม่ไม่อยากจะเชื่อ
จริงสิเพคะ คุณปิ่นสอนหนังสือลูกหลายอย่างเลยทำให้ลูกรักการเรียนขึ้นมาทันที
ขนาดนั้นเลยเหรอลูก
เพคะ ลูกก็เลยมีเรื่องอยากปรึกษาขอความกรุณาจากท่านอาปัด
มีเรื่องอันใดปรึกษาอาหรือ
คงไม่พ้นเรื่องเที่ยวซนละมั้ง
มิใช่เสียหน่อยเสด็จพ่อ ลูกเพียงแค่อยากไปค้างที่ตำหนักบัวกับคุณปิ่น อีกไม่กี่วันลูกต้องสอบ ยังมีอีกหลายวิชาที่ลูกยังไม่เข้าใจถ่องแท้นัก จึงอยากให้คุณปิ่นมาช่วยในวิชาที่ไม่เข้าใจเพคะ แต่หากต้องทวนหนังสือจนดึกดื่น และค่อยเดินกลับตำหนักหน้า ลูกมองว่าเป็นเรื่องอันตราย
มีเหตุผลนะ
ทรงพระปรีชายิ่งนัก
หญิงปัดเล่าคิดเห็นว่าอย่างไร
มิมีข้อขัดข้องอันใดเพคะ
ถ้าเช่นนั้นก็ต้องวานให้หญิงปัดช่วยเป็นธุระจัดหาที่นอนหมอนมุ้งให้หญิงอดีตเขาหน่อยนะ
เพคะ
เป็นกรุณาคุณเพคะท่านอา เชิญเพคะ นี่หรือห้องคุณปิ่น
จะทวนหนังสืออย่างไร หญิงไม่เห็นอนินจะเตรียมตำราสักเล่ม
กระบี่นั้นอยู่ที่ใจ ตำราก็เช่นกัน เราเพียงแค่อยากมานอนค้างที่ห้องคุณปิ่น ก็เท่านั้น
หญิงว่าแล้วอนินน่ะหรืออยากจะเรียนหนังสือ
คุณปิ่นยังคงเก็บกังหันลมกระดาษนี้อยู่หรือ
อนินประทานให้จะทิ้งได้อย่างไรคะ หญิงยังจำได้ไม่ลืม ตอนที่เข้าตำหนักมากับท่านอาใหม่ๆ ช่วงนั้นชีวิตของหญิงเงียบเหงาเคว้งคว้างนัก อนินก็มาเล่นเป็นเพื่อนหญิง ทำของเล่นมาประทานให้หญิงด้วยองค์เอง
เราไม่อยากเคยเห็นคุณปิ่นผูกผมด้วยริบบิ้นสีกรมท่ามาก่อน
ริบบิ้นนั้นไม่ใช่ของหญิงดอกค่ะ อนินทำมันร่วงไว้ในรถขากลับตำหนัก หญิงก็เลยนำมาซักไว้ ว่าจะนำไปคืนให้สักพักแล้ว แต่ก็ลืม
อืม อย่างนั้นหรือ
เพคะ จะทวนหนังสือกันได้หรือยังเพคะ
เราไม่อยากเรียนแล้ว เราง่วงแล้ว นอนกันเถอะ
อนินจะบรรทมที่นี่หรอกหรือคะ ท่านอาจัดห้องนอนรับแขกไว้ให้เสียใหญ่โต
ห้องนั้นก็ให้คุณปริกนอนเถอะ ส่วนเราจะนอนที่นี่ เตียงคุณปิ่นตั้งกว้างขวาง คุณปิ่นขึ้นมานอนเถิด มานอนข้างกันตรงนี้ และอ่านนิทานให้เราฟังเสียดีๆ
เอาแต่หทัยยิ่งนัก
มาเถอะค่ะ มาเถอะ มานี่ เดี๋ยวนินจัดให้ นี่คือผ้าเช็ดหน้าที่เรามอบให้คุณปิ่นเช็ดน้ำตาวันที่โดนท่านอากริ้วนี่
หญิงเพียงแค่เอามาซักและพับบนที่นอน ว่าจะนำไปคืนให้ แต่ก็ลืม หอมนัก
คุณปิ่นนี่ขี้ลืมเสียจริง ลืมนานเสียด้วย มิต้องคืนดอก เรายกให้
หญิงไม่ได้อยากได้เสียหน่อย
ถึงคุณปิ่นไม่อยากได้ เราก็อยากให้ เก็บไว้เป็นที่ระลึกว่าเรานั้นเคยเป็นคนที่ซับน้ำตาให้คุณปิ่น
งั้นถ้าอนินรับสั่งประทานให้หญิงแล้ว หญิงจะเก็บรักษาไว้อย่างดีเพคะ
หญิงปิ่น แกะสลักมะม่วงอยู่หรือ
เพคะท่านอา
และเหตุใดหญิงปิ่นจึงต้องแกะสลักมะม่วงมากมายถึงเพียงนี้ จะพากันกินกันหมดหรือ ทั้งตำหนักนี้ก็มีกันอยู่เพียงแค่เราสองคน
ทำเผื่อไว้เพคะ หากท่านหญิงอนินเสด็จมาเมื่อใด หญิงจะได้มีมะม่วงถวาย ท่านหญิงอนินโปรดนัก
แต่ดูท่าเหมือนจะโปรดเครื่องว่างอยู่ข้างห้องเก็บฟืนเสียมากกว่ากระมัง
ทรงดื้อซนเหลือเกินเพคะ
หากท่านหญิงอนินไม่อยู่ หญิงปิ่นคงจะเหงามากเลยสินะ
ไม่อยู่
อาได้ยินว่าท่านหญิงอนินจะเสด็จไปศึกษาต่อที่ยุโรปเหมือนพี่ชายใหญ่
ท่านชายรองนั้นเสด็จไปลอนดอนเมื่ออายุ18ชันษา ยามนี้ท่านหญิงอนินอายุเพียง15ชันษา คงอีกหลายปีใช่หรือไม่เพคะ
ใครว่าเล่าหญิงปิ่น ทรงวางแผนจะเดินทางในอีก2 เดือนข้างหน้านี่แล้วนะ
อีก2 เดือนหรือเพคะ
ใช่
คุณหญิงปิ่นร้องไห้สะอึกสะอื้นน่าสงสารเหลือเกินเพคะท่านหญิง
สงสัยเราคงต้องไปปลอบใจคุณปิ่นเสียแล้ว คุณปิ่นยิ้มแล้ว
โชคดีเสียจริง ที่อย่างน้อยปีนี้หญิงยังได้ลอยกระทงกับท่านหญิงอนินท์ก่อนที่ท่านหญิงจะเดินทาง
แม่ไม่อยากจากอนินเลย
จดหมายจากท่านหญิงอนินท์เจ้าค่ะ ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เลยนะเจ้าคะ
อาจไม่มีใครรู้ ในสิ่งนั้น ที่เรา มีกัน ที่ฉัน มอบใจให้เธอ อาจไม่มีใครรับ เรื่องฉันและเธอ แต่อยากขอ ไว้เสมอ อยากให้เธอ รอจนกว่าวันหนึ่งวันนั้นเธอและฉัน ได้กลับมา ในถ้อยคำสัญญา ที่ว่าจะรอ Until that day, until that time, I will hold you in my arms, kissing you through the night. โปรดรอได้ไหม คนดี